อุ้ยแม่แม่พี่หยีมาแล้ว เราไปเล่นซ่อนหากันเถอะ
อะไร อุ้ยโตแล้วยังจะเล่นซ่อนหาอีกเหรอลูก
นะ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 แม่กับยิ้มอาจจะเป็นคนแอบพี่หยีอาจจะเป็นคนหา
เอา ให้พี่ยาหยีเป็นคนหาเหรอ
โอเค
งั้นโอเค งั้นเราไปเลย ไป
เฮ้ยนั่นไงพี่หยีมาแล้วเฮ้ยแอบตรงนี้ดีกว่าหาเราไม่เจอหรอก
ลูกยิ้มอยู่ไหนนะทำไมหาไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย เห็นขา น้องยิ้มอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเราไปหาแม่กันเถอะ ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่ตรงไหนไปเราไปหากันไป
ตายแล้วจะแอบอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้ยพี่ยาหยีกับน้องยิ้มมาแล้วจะแอบอยู่ตรงไหนเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า แม่ใช้มนต์พิเศษดีกว่า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
เฮ้ยแม่อยู่ไหนเนี่ย พี่ยายียิ้มหาแม่ไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย หาที่ไรก็หาไม่เจอเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยอุ้ยอยู่ไหนนะ
จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
อุ้ย เพื่อนๆคะ ถ้าใครเจอแม่เนี่ย ฝากคอมเมนต์บอกน้องยิ้มด้วยนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน น้องยิ้มหาไม่เจอเลยอะ
จงมองไม่เห็นจงมองไม่เห
เฮ้ย ไห็นนะ
น